สวัสดีครับผมมาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปนะครับผม ฮานอยนะครับผมของวันที่ 19 ธันวาคมนะครับพ.ศ. 2566สำหรับคลิปของวันที่ 18 ธันวาคมนะครับ เลขนาคราชนะครับมีธุระนะครับเลยไม่ได้ทำไว้นะครับผม ก็ มาดูของวัน ที่ 19 ธันวาคมกันเลยครับผม ก่อนที่จะไปดูนะครับก็มาดูคำเตือนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยนะครับผม ขอให้ FC ทุกท่านรวยๆครับผม มาดูเลยครับผมเลขนาคราชวางอะไรไว้ให้นะครับ วันที่ 19 ธันวาคม พ.ศ. 2566 หวยฮานอยนะครับ5ฮานอย เฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติและ VIP วางรูดเฉพาะกิจนะครับผมวางไว้ที่6นะครับจับคู่ 60 65 68 69 เน้นไปที่ 60 และ 65 กาชาดก็วางรูดที่ 6 ครับเหมือนกันนะครับผม วางรูดไว้ที่ 6 นะครับ จับคู่ 61 63 64 65 เน้นไปที่ 61 และ 63 ครับ พิเศษวางรูดไว้ที่ 0 จับคู่ 04 05 06 08 เน้นไปที่ 04 และ 05 ปกติวางรูดไว้ที่ 1 เน้นไปที่ 10 20 จับคู่ 10 12 13 15 นะครับผม ส่วน VIP นะครับผม VIP จับเน้นไปที่ 8 นะครับผมรูด 8 รูด 8 นะครับผม ก็มี จับคู่นะครับผม 80 85 88 89 นะครับ ก็เน้นไปที่ 88 และ 85 ครับ นะครับผม ก็ตามนี้นะครับผม ครบนะครับ หวังว่าจะเป็นแนวทางนะครับ ให้ FC ทุกท่านนะครับผมได้มีโชคมีลาภสำหรับคลิปฮานอยวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับผม รวยรวยกันทุกท่านครับผมสวัสดีครับ